สวัสดีครับ ผมช่างนกหรือนกคิมนะครับ วันนี้เอาคุณสมบัติพิเศษของเครื่อง YAESU 70D เอามาให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ คือรุ่นนี้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน wireless เข้ากับ hotspot ที่สามารถแชร์เข้าแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ดาวน์โหลดแอป BlueDV มาใช้นะครับ ถามว่ามันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือ เครื่อง YAESU FT70D ตัวนี้นะครับ มันเป็นระบบดิจิตอลแบบFuture C4FM นะครับ มันไม่ใช่เป็นระบบดิจิตอล DMR โดยตรง หรือเป็นระบบ D Star ของค่ายของ ICOM นะครับ ก็คือสรุปแล้ว YAESU ตัวนี้ไม่สามารถใช้กับ ICOM ได้หรือว่า Albert ได้นะครับ เพราะว่ามันคนละระบบกัน ถ้าหากต้องการจะใช้ ต้องไปซื้อตัวชุด hotspot ตัวนี้มาใช้ครับ มันจะสามารถติดต่อกันได้ครับ แต่เราไม่ได้หมายความว่าจะมาติดต่อใช้กับตัวนี้นะครับ ก็คือทำงานร่วมกันนะครับ กับ ที่มีกับบุคคลภายนอกว่าไง คือเราต้องการจะคุยกับคนอื่นแหละครับ เราไม่ได้คุยกับคนนี้ ถ้าเราต้องการจะคุยคนนี้เราก็จะคุยเป็นแบบอนาล็อก ระบบธรรมดา แต่ว่าการใช้งานจริงๆของเขาเนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อผ่านระบบ อินเทอร์เน็ต นะครับ เหมือนคล้ายๆกับการใช้ Zello อะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นเฉพาะตัวครับ จะไปใช้ปนกันไม่ได้ แต่ถ้าเกิด Albert จะมาใช้กับรุ่นนี้ Albert ก็ต้องมีตัวแปลงสัญญาณ ก็คือพูดง่ายๆ Albert จะต้องต่อเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ก็คือตัว Blue DV นี่สามารถใช้กับวิทยุสื่อสารได้ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ICOM Albert อะไรก็แล้วแต่ ที่มี option ที่มันสามารถเชื่อมต่อผ่าน hotspot ตัวนี้ได้ ก็สามารถเอามาคุยกับ YAESU ตัวนี้ได้ เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็คือมันไม่สามารถที่จะเอาไปคุยกับ ICOM ได้ ไม่สามารถจะไปคุยกับ Albert ได้ แต่ถ้าเป็นคุยเอามาใช้กับ YAESU ได้ แต่บางคนอาจจะถามว่าเอาแล้วซื้อมามันใช้ไม่ได้แล้วจะมาใช้ทำไม ก็คืองี้ครับ ก็ใช้ได้ครับ ก็คือเราซื้อมาใช้แบบอนาล็อกปกติไปก่อนนะฮะ แต่ถ้าหากเราต้องการจะคุยกับการติดต่อสื่อสารให้มันไกลขึ้นดีขึ้น เราก็ต้องไปซื้อไอตัว hotspot ตัวนี้มาเพิ่ม ชุดหนึ่งก็ไม่แพงครับ เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 1,000 บาท เสร็จแล้วก็เอามาจูนเข้ากับ โทรศัพท์มือถือหรือว่า PC เอามาเชื่อมต่อครับ เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยเขาเอา Zello มาเชื่อมต่อกับวิทยุสื่อสารนะครับ ก็สามารถทำให้ติดต่อได้ไกลขึ้น แต่ตัวนี้มันเป็นระบบของในรูปแบบของดิจิตอลนะก็คือดิจิตอลซ้อนดิจิตอลนะฮะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ มันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะ และที่สำคัญคือมันสามารถคุยเป็นโทรศัพท์ได้ด้วย ก็คล้ายๆกับระบบ trunk นะครับ ก็คือการใช้โทรศัพท์ว่าทำยังไง ก็คือเข้าไปติดตั้งโปรแกรมในเครื่อง DV Blue หรือว่า Blue DV เนี่ย แล้วก็ไปเซตค่าให้มันเป็นแบบโทรศัพท์ วิธีการใช้ก็ง่ายมากครับ แล้วก็เอาวิทยุสื่อสารนี่ครับ ใช้งานเป็นระบบแบบ DTMS นะฮะ DTMS ก็คือกดหมายเลขตึ๊ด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 เข้าไปเงี้ย พอมันต่อกันติดแล้วเราก็สามารถคุยกันได้เลย ก็คุยกันธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ ถามทุกสุขกันว่าสมมติว่าผมจะคุยกับจอร์จจอร์จเป็นไงสบายดีไหมอะไรเงี้ย ก็คุยกันแบบนี้คล้ายๆเหมือนการติดต่อคุยกับเครื่องทั้งอะครับ สมมติว่าผมมีเพื่อนอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ย ผมก็สามารถคุยกันได้เลย หรือว่าจะเอาระบบนี้ไปเชื่อมต่อเข้าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ก็คุยกันได้เลยครับ มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ต้องลองใช้ดูแล้วครับ ที่ผมรู้มาก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ต้องลองติดตามดูแล้วครับ เพราะว่ารู้มาคร่าวๆแค่นี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้งานจริง แต่ยังไงแล้วลองศึกษาจากคลิปวิดีโอไปดูก่อนแล้วครับ ว่ามันทำอะไรได้เยอะครับ เดี๋ยวลอง ดูคลิปนะครับ
He's a big mouth, you know, a know-it-all. Don't listen to him, he's a nincompoop.
The guy is a radio genius, but he's got a hell of a lot to learn.
Right, hi everyone, this is Chris 2E0UKH,
จะสังเกต ว่ามี
and I'm just doing a video here just to show it doesn't have to take a long time to get on DMR
วิทยุสื่อสาร FT70D แล้วก็ตัว Hotspot ที่มีไฟสีน้ำเงินกระพริบกระพริบเห็นไหมฮะ
or Fusion, set up a hotspot.
แล้วก็ระบบปฏิบัติ การ Android
Everything can be done in less than 10 minutes if you know what you're doing.
หรือ ว่า OS ของ iPhone
If you've got a simple hotspot.
ของ Apple ก็ได้นะครับ
This hotspot is an iBlueStack
มี 3 อย่างนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ จะสังเกตว่าชุด Hotspot ตัวนี้มัน
for iPhone or iPad.
ไฟมันกระพริบกระพริบ
That's why it's got a flashing blue light.
อยู่นั่นหมายความว่ามัน กำลังค้นหา
You can get a standard BlueStack,
เขาเรียกว่าจับคู่ กับ
which will have a red light,
ไอตัว นี้อยู่ครับ
and that's for Android.
นะฮะเดี๋ยวดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆ นะครับ
Now both of them will work with Windows, and they have a button on the side. If the button's out, that's Bluetooth. That's wired through a USB cable to a PC. So that's the hotspot. Inside there's a DV Mega actually on top of that. A BlueStack or an iBlueStack board.
สังเกต ว่าการเชื่อมต่อนั้นจะ เป็นระบบแบบไร้สายทั้งหมด
Now I'm going to set up a timer just for fun. I did a test run and I got 6 minutes.
ใช้ เวลาการเชื่อมต่อไม่นานนะครับ
Let's see if I can beat
แค่ประมาณ 5 วินาที
6 minutes. So I'm starting off a timer. I'm going to go to the App Store
น่าจะเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ
and I'm going to download the app
ถ้าเชื่อมต่อ ได้ปุ๊บสังเกตว่าที่หน้าจอจะ ขึ้นไฟสีแดงนี่คือเชื่อมต่อได้แล้ว
BlueDV, all one word, BLUEDV. So I'm downloading the app BlueDV.
ครับ คือที่มันนาน คือมันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะ
And see the blue light
ครับ ก็คือไอ้เครื่องแท็บ เล็ตมันดาวน์โหลด
is flashing.
อยู่ครับ
That means it's switched on.
แต่ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วเชื่อมต่อได้แล้วครับ
I open my BlueDV app.
ชื่อมันคือ BlueDV
The blue light has stopped.
เชื่อมต่อได้แล้ว
Now this is really clever.
หลังจาก เชื่อมต่อได้แล้วไฟสีน้ำเงินจะหยุดค้าง
The iPhone, iPad version
นะครับ แล้วเราก็มาเปิ
has got a different Bluetooth chipset
ดการทำงานที่วิทยุ สื่อสารนะครับ
and it knows what to expect.
เพราะว่าทำไมต้องปิดวิทยุสื่อสารก่อน
And the Bluetooth has paired automatically.
เพราะว่าวิทยุสื่อสาร นี่ มันจะส่งเป็นไวเล สออกไปนะครับ
I didn't need to do that.
คล้ายๆเหมือนบลูทูธนะฮะ
So I've got to go to Settings,
ตอนนี้เชื่อมต่อได้เรียบร้อยนะครับ
general,
ตัวฮอตสปอต สีน้ำเงินนะฮะเชื่อมต่อได้แล้ว
my call sign.
เขากำลังตั้ง
I mean, look, there's only three things to fill in here.
ค่าอยู่นะครับ
If you can't do this, you might as well give up. Right.
มีการลงทะเบียนนิดหน่อยครับ
I'm filling in my call sign.
ตัวนี้จะเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้เขากำลังลงทะเบียนอะไรสักอย่างครับ
Now the frequency is set
ใส่ข้อมูลกรอกข้อมูลอยู่นะครับ
to 434. I don't like that frequency because that can interfere with satellites. So I'm going to change it to 439 dead. So it's on 439 dead. And QRG, I'm going to set that to 0. That's error correction. If you find your keying up and it's not working, or there's loads of BER rates, look into your QRG. Just alter it, minus 50, minus 100. You'll find one with very low BER error rates. Run in the background, that's imperative, because then you can turn your iPad off, turn the screen off,
เมื่อสามารถเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะครับ
it'll still work. Save the settings.
ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว
DMR, that's just for setting up your master server. I'm happy with the settings. It's on Europe, where I am. It's my area in the UK, but anything will work. Just don't choose something at the other side of the world, or your ping rates will be high. Right. So it's all set up.
นะเห็นไหม ครับ
Bluetooth is connected.
หน้าจอจะขึ้นคำว่า call name
Let's see if we can get any activity.
แล้วก็ขึ้นของระบบการใช้งาน
So
นะฮะ
we've got Bluetooth connected.
DMRD
I'm doing this with YSF, by the way.
ตอนนี้เขากำลังเซต ค่าอยู่นะครับ
I'm going to find a room where I know there'll be activity.
หวังว่าถ้าเครื่องเข้ามาแล้วผ่านมาแล้ว ผมจะมีโอกาสได้ทดสอบของจริงนะครับ
And it now says link to America Link. And I've just spat on the screen. It now says linked. So that's it, it works. So you don't need,
คราวนี้มาเปิด
you know, I could put the hotspot in my pocket.
คราวนี้เราจะมานี่การเชื่อมต่อเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว
I could go for a walk. You know, if this was an iPhone, I could put this in my pocket.
เราก็จะมาทำการ เปิดวิทยุสื่อสารนะครับ ที่เครื่อง YAESU ของเรา
Switch the radio on.
เพื่อ ทำการพูด
Now you might think this is a complicated part, setting up the radio, but
คุยกันหรือว่าเชื่อมต่อ การ สื่อสารกัน นะฮะ
the radio just has to be on,
แต่ เสียดายฮะบ้านเราไม่ได้ใช้ย่าน 400 นะครับ
and it has to have your call sign in the radio,
เครื่องที่จะนำ เข้ามานี่จะเป็นย่านของวิทยุหมักเล่นนะครับ
which takes 30 seconds. And you just need to be on
คือย่าน 144 ถึง 147 เท่านั้น
a frequency, 439, that's what I said, isn't it?
หมดโอกาส ใช้นะครับย่าน 400
And it's in DN mode, which is digital.
สังเกต ที่หน้าจอเครื่องวิทยุสื่อสารนะครับ มันจะมีแถบอยู่2แถบคือไฟ
Switch it on.
สีเขียวกับสีน้ำเงิน
I'm just outside of Washington, D.C.
ถ้าขึ้นแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเป็นระบบ
Switch the radio on, put it in
C4 หรือว่า C4 FM นะครับ
VFO mode, tune it to what 439 in this case,
ถ้ามันขึ้นสีเขียวกับสีน้ำเงินน่ะ
digital mode.
ก็คือเขาเลือกแบบ
But
ระบบ Future C4FM
And it's now working.
เห็นไหมฮะสัญญาณจะขึ้นแบบนี้ก็คือเป็นในรูปของดิจิตอลมันมีการ เชื่อมต่อเรียบร้อย
Apologies for a bit crap there, but it is working.
แล้ว ทีนี้เวลาเขาจะใช้งานเขาแค่กดส่ง ไฟแดงมันจะขึ้นแดงแถบเลยนะกดส่งแล้วจะขึ้นแดงสีฟ้า
Now,
เป็นการจูน
when I keyed up, there's an offset
นะฮะกดส่งแล้ วจะขึ้นแดงสีฟ้า
set from previous use. So function and
เพื่อทำการทดสอบ test
0 gives you the offset option.
เสร็จแล้วก็ ตั้งค่าเป็นแบบ repeater
So if you have the same problem, put it in simplex mode.
หรือ simplex แต่บ้านเราบอกก่อนนะครับไม่ได้ใช้ย่าน 400 นะครับ
And I key up, it now works.
เครื่องที่นำเข้าจะถูกล็อกไว้
2E0 UKH, just redoing my hotspot, seeing if I can get it set up quicker.
นี่ฮะเป็นไงครับคุยแล้ว ครับ QSO กดส่ง ไฟจะขึ้นเป็นแดงกับ สีฟ้า
Just checking I'm working, please.
นั่นหมายถึงว่าเป็นระบบดิจิตอลนะดูที่แท็บเล็ตนะครับ
2E0UKH
มีสัญญาณตอบกลับมาแล้ว
from NA3P. It's working from
เป็นการเชื่อมต่อสำเร็จ
this end, over.
พอปล่อยคีย์ ปุ๊บหน้าจอพอกดคีย์ปุ๊บสังเกตที่แท็บ
Yeah, thanks, Dick. Yeah, I'm just filming a little video here.
เล็ตจะเป็นสี เขียว
I'm just trying to show it's very easy to set up a hotspot.
พอปล่อยคีย์ปุ๊บ ดูนะครับที่แท็บเล็ต
This one has took me about 5 minutes so far, setting up the radio and the hotspot, so I'm going to keep this short.
จะเป็นอะไรพอปล่อยคีย์
So thanks for coming back.
เดี๋ยวเวลาปล่อยคีย์ปุ๊บหน้าจอจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ นี่
Well, it sounds okay on this end here in Culpeper, Virginia, where it's sunny. We're having a heat wave today. It's
เสร็จ แล้วเราก็ทำการปิดหน้าจอก็พูดคุยกันได้ปกติ
actually above freezing.
Oh, right, yeah, I fell for that. I was going to say,
ใช้ วิทยุสื่อสารผ่านฮอตสปอตแบบไวเลส
I was jealous, but yeah, we're a little bit above freezing today, so
คุยได้ทั่วโลกครับ
I think it's going to get warmer towards the end of the week. Anyway, thanks for coming back and confirming it's working.
ไม่ต่างอะไรกับ Zello เลย ครับ
I'm very grateful because I was having trouble. I thought I'd done something wrong. So 7-3 and speak to you soon. So I noticed the tablet's off, screen's off.
แท็บเล็ตปิดไปแล้วนะ ครับ แต่ก็ยังใช้งาน ได้
Okay, well, you won't believe it. It's sunny and 62 Fahrenheit or 17 Celsius right now. So 73 is NA3P.
สุดยอดของเทคโนโลยีไหมครับ พูดจบ QU73
Yep, 7-3 2E0 UKH. People love talking about the weather, and I've got nothing against that, but
เรียบร้อย สังเกตดูฮอตสปอตนะครับ ไอ้ที่เป็น แถบ ไฟน้ำเงินนะฮะ
it just makes me laugh. Every single person talks about the weather. Right.
มันจะติดค้างอย่างนี้ตลอด หมายถึงว่าการเชื่อมต่อได้สำเร็จ
So
วิธีการใช้คือวิทยุสื่อสารมันก็จะเชื่อม
that's the setup.
ต่อผ่านกัน
I could be using a phone.
ใช้งาน เสร็จแล้วก็ปิดเครื่อง
I'm using a tablet because I'm filming on my phone.
นะครับ
But let's say
แค่นี้เองครับ
this was a phone, an iPhone,
เกี่ยวกับ วิธีการใช้
or an Android phone.
จะเป็น iPhone Android ก็ใช้ได้
You're going to have a phone in your pocket anyway.
หรือว่าเป็นเครื่อง PC ก็ใช้ได้
This is not going to take up any space. That's a battery on the bottom. You know, Small. That's about the size of a wedding ring box. You could put that in your pocket. Got your phone in your pocket, got your hotspot in your pocket, and you can just use the radio. Right, 7-3. Hope you found that entertaining. It was just for fun. But it is an easy hotspot to set up, and I just wanted to show for perhaps people that are struggling. You don't have to take a long time to setting it up and having any problems with all the rest of it. It's not the best hotspot, but it's simple and it works. It does all the modes. Okay, 7-3.